สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนิดนะคะก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกค่ะเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะโจทย์ของเราคือ ก้อยออมเงินได้250บาท กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย115บาท การออมเงินได้มากกว่ากิฟ175บาท การออมเงินได้กี่บาท นะคะเราก็จะมาดูการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะว่ามีกี่ขั้นตอนนะคะมาดูขั้นตอนที่1กันค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เราจะต้องสามารถวิเคราะห์โจทย์ออกมาได้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างสิ่งแรกที่เราต้องวิเคราะห์ออกมาได้นะคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากโจทย์ข้อนี้นะคะเราก็สามารถ ทราบได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะคะมี3อย่างด้วยกันนะคะก็คือก้อยออมเงินได้250บาท กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย115บาท การออมเงินได้มากกว่ากิฟ175บาท อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องสามารถวิเคราะห์ได้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะจากโจทย์ในข้อนี้นะคะโจทย์ถามหาการออมเงินได้กี่บาทค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่2กันนะคะ การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ มันมีกี่ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1หาจำนวนเงินของกิฟก่อนนะคะ จากที่เราดูมาเมื่อกี้นะคะเราทราบแล้วนะคะว่าเงินของก้อยนะคะมีเงินออมอยู่250บาทค่ะ นี่คือเงินออมของก้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาเงินออมของกิฟจากเงินออมของก้อยนะคะดูความสัมพันธ์กันนะคะเขาบอกว่าเงินออมของก้อยเนี่ย250บาท แต่กิฟน่ะออมได้มากกว่าค่ะคำว่ามากกว่านี้ก็สามารถบอกได้ว่า กิฟต้องออมได้มากกว่าก้อยนะคะแปลว่าจำนวน2จำนวนนี้ต้องนำมาบวกกันพอบวกกันแล้วก็จะเป็นเงินออมของกิฟนะคะเงินออมของกิฟค่ะเห็นไหมคะ ในตารางนะคะ จะเป็นช่องของก้อยแล้วก็ต่อด้วย ต่อด้วย ที่ยืดออกมานะคะที่ยาวกว่าก้อยก็คือเงินที่กิฟออมได้มากกว่านั่นเองค่ะ นะคะเขากำหนดให้กิฟเป็นเครื่องหมายคำถามค่ะเพราะว่าเขาต้องการที่จะถามหาเงินออมของกิฟ นะคะเมื่อเราหาคำตอบได้แล้วนะคะเราก็จะไปดูขั้นตอนที่2ต่อเลยนะคะขั้นตอนที่2ของเราก็คือ นะคะหาจำนวนเงินของการเมื่อเราทราบเงินออมของกิฟแล้วนะคะเราก็จะสามารถหาจำนวนเงินออมของการได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเงินออมของกิฟนะคะที่เราหามาได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือเป็นเครื่องหมายคำถามตรงนี้ใช่ไหมคะ นะคะทีเนี้ยเราจะหาเงินออมของการจากเงินออมของกิฟนะคะก็คือเขาบอกว่าการออมเงินได้มากกว่ากิฟมากกว่านะคะแปลว่า เขาต้องการทราบเงินออมของการและการก็ออมได้มากกว่าแปลว่าถามหาคนมากกว่าก็คือวิธีบวกเหมือนเดิมค่ะนำเงินออมของกิฟที่เราหาได้นะคะมาบวกกับเงินออมของ เงินที่ การออมได้มากกว่ากิฟนะคะเอามาบวกกันก็จะได้เงินออมของ การค่ะ จากในรูปนะคะเขาให้เงินออมของการเป็นเครื่องหมายคำถามค่ะเพราะเราต้องการหาเงินออมของการนะคะ ค่ะนะคะต่อมาเราก็มาดูขั้นตอนที่3ของการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะก็คือนะคะการแก้ปัญหาค่ะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้นะคะในวงเล็บ250บวก115นะคะแล้วก็บวกนอกวงเล็บนะคะก็คือบวก175เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำให้เห็นออกมานะคะ250ก็คือก้อยออมเงินได้250ค่ะ บวกกับ นะคะ บวกกับกิฟออมเงินได้มากกว่าก้อย115บาทเห็นไหมคะ ออมได้มากกว่าเราจะหาเงินออมของกิฟนะคะตอนนี้นะคะ ออมได้มากกว่าก็ต้องนำมาบวกกับเงินออมของคนที่เขาออมได้มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะสรุปก็คือกิฟออมเงินได้นะคะบวกทีละหลักเลยค่ะเริ่มบวกที่หลักหน่วย0บวก5เป็น5ต่อไปบวกหลัก10ค่ะ5บวก1เป็น6ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะ2บวก1เป็น3ค่ะก็จะได้นะคะว่ากิฟออมเงินได้ 365 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาเงินออมของการได้แล้วนะคะ ก็คือเมื่อเราทราบเงินออมของกิฟแล้วนะคะว่าได้ 365 เราก็จะหาเงินออมของการก็คือนำมาบวก เพราะว่าการออมเงินได้มากกว่ากิฟค่ะ เอานำส่วนที่มากกว่ามาบวกนะคะ เงินออมของกิฟนะคะ ก็จะได้การออมเงินได้มากกว่ากิฟ175 บาท เราก็บวกทีละหลักเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้การออมเงินได้5บวก5เป็น10ใส่0นะคะ ทด1บนหลัก10ต่อไปนะคะ บวกหลัก10 6บวก7ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้13นะคะ บวกตัวทด1เป็น14ก็ใส่4นะคะ ทด1ที่หลักร้อยค่ะ บนเลข3นะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยนะคะ3บวก1เป็น4อย่าลืมบวกตัวทดด้วยนะคะ ก็เป็น5ค่ะ ก็จะได้การออมเงินได้540 บาทค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูขั้นที่4กันค่ะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการตรวจคำตอบนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ540ค่ะ มากกว่า250 115 และ175ค่ะ ดังนั้น540จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ต่อไปมาดูการสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ กำหนดให้ขายแอปเปิลได้เงิน200 บาท ขายแตงโมได้เงิน225 บาท ขายมังคุดได้เงิน330 บาทค่ะ จากข้อความนะคะ เราก็จะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ โจทย์ปัญหาของคุณครูนะคะ แม่ค้าขายแอปเปิลได้เงิน200 บาท ขายแตงโมได้เงิน225 บาท และขายมังคุดได้เงิน330 บาท แม่ค้าขายผลไม้ได้เงินทั้งหมดกี่บาท คำสำคัญในโจทย์ที่สร้างนี้นะคะ ก็คือคำว่าได้เงินทั้งหมดค่ะ เป็นการรวมจำนวนเงินเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นการคำนวณโดยใช้การบวกนั่นเองค่ะ หรือนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือการกำหนดนะคะ คนแรกมาให้นะคะ เหมือนกำหนดเงินออมของก้อยมาให้นะคะ แล้วก็จะหาเงินออมของกิฟแต่กิฟมากกว่าก้อยนะคะ เราจะหากิฟได้ก็นำเงินออมของ ก้อยนะคะ บวกกับส่วนในส่วนของเงินออมที่กิฟมากกว่า ก็จะได้เงินออมของกิฟนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือถามหาคนที่มากก็เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราต้องสามารถวิเคราะห์จุดออกมาได้ว่าใครมากใครน้อยกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะ คุณครูนิดนะคะก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียน คุณครูฝากให้นักเรียนได้ทบทวน อ่านหนังสือ และได้ทำใบงานนะคะ ตามที่คุณครูสั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ